เมื่อไมซ์นั้น 0-5 ชาลเก้นั้น 0-4 และแมนยูก็ดันมา 0-3 คาบ้าน แต่ที่จะกล่าวถึงในคลิปนี้ไม่ได้จะหยอกเย้าอะไรเพราะเชื่อว่าพวกคุณปีศาจปากแจ๋วคงจะได้สงบเสงี่ยมกันไปสักพักหนึ่ง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเสื้อ LIVERPOOL ชุดเยือนชุดที่ 3 ที่ใช้ในเกมบุกทะลุแมนยูไนเต็ดคาถ้ำโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาที่มันช่างสวยงามบาดจิตบาดใจซะเหลือเกิน โดยเราจะมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆ แรงบันดาลใจในเสื้อตัวนี้ที่ทำออกมาได้อย่างสวยและเชื่อได้เลยว่ามันจะเป็นเสื้อที่ขายดีแน่นอนกับหมู่มวลชาว Thekop <laughs> มาเริ่มกันเลยกับเสื้อแข่งชุดที่ 3 ของ LIVERPOOL ที่เพิ่งจะปล่อยออกมา สาเหตุที่วางขายเร็วกว่าปกติก็เพราะว่า LIVERPOOL นั้นมีคิวต้องเปิดตัวเสื้อชุดนี้ในศึกแดงเดือดแบบพอดิบพอดีนั่นเอง สำหรับข้อแรกที่หลายๆคนนั้นต่างสงสัยว่าทำไมโลโก้ไนกี้มันถึงได้ตั้งโดเดซะอย่างนั้นล่ะคะสำหรับเหตุผลที่โลโก้ของไนกี้ในชุดแข่งชุดที่ 3 มีความแตกต่างนั้นมาจากแคมเปญ Together We Rise ที่ทางไนกี้ทำขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้แก่ฟุตบอลหญิง มีแถลงการจากไนกี้ระบุว่าชุดแข่งชุดที่ 3 ของสโมสรต่างๆ ประจำฤดูกาล 2024-2025 จะมาในแคมเปญ Together We Rise ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองแด่เกมของผู้หญิงตั้งแต่ระดับรากหญ้าจนถึงระดับสูงเพื่อแสดงให้เห็นถึงการเจริญเติบโตความสามัคคีการพัฒนาอย่างรวดเร็วของฟุตบอลหญิงนั่นเอง ทีนี้มาดู detail รายละเอียดของตัวเสื้อเนื้อผ้าและลายของเสื้อว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรสำหรับหงส์แดง LIVERPOOL นั้นเปิดตัวชุดแข่งชุดที่ 3 ประจำฤดูกาล 2024-2025 โดยชุดแข่งตัวล่าสุดใช้สีขาวเป็นหลักและมีขอบแดงที่แขนเสื้อและคอปก เช่นเดียวกับตราสโมสรและโลโก้ไนกี้ก็จะเป็นสีแดงเช่นกัน และความแปลกใหม่ของโลโก้ไนกี้นั้นปรับเปลี่ยนเป็นไนกี้ swoosh ที่เป็นแนวตั้ง ขณะที่สปอนเซอร์คาดอกใช้เป็นสีดำสำหรับชุดแข่งทั้ง 3 ชุดนั้นได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว วัฒนธรรมและชุมชนที่หลากหลายของสโมสร เสื้อของ LIVERPOOL เป็นแบบกบฏด้วยการออกแบบ และเป็นการเฉลิมฉลองศิลปินพังหญิงที่บุกเบิกแนวเพลงใหม่ในเมือง เป็นการผสมผสานสีประจำสโมสรอันเป็นเอกลักษณ์เข้ากับลวดลายอันโดดเด่น เพื่อเป็นการยกย่องศิลปินผู้กล้าหาญของเมือง และยังมีขนนกเลเวอร์เบิร์ดในบางส่วนด้วย สำหรับวิดีโอเปิดตัวที่มีออกมาก่อนหน้านี้ก็แสดงถึงพลังของหลายชั่วอายุคน โดยมีนักเตะทั้งทีมชายและทีมหญิง รวมถึงอดีตผู้เล่นหญิงของสโมสร LIVERPOOL นักฟุตบอลหญิงระดับเยาวชน เป็นการเฉลิมฉลองอดีตปัจจุบันและอนาคตของเกมการแข่งขันของผู้หญิง และเมื่อทีมชายสวมชุดแข่งขันนี้ในรายการระดับยุโรป ชุดแข่งดังกล่าวจะมีตาสัญลักษณ์ LFC Foundation อยู่ด้านหลังด้วยสำหรับ LFC Foundation คือองค์กรการกุศลอย่างเป็นทางการของสโมสร ที่มอบโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตให้กับเยาวชนและครอบครัวทั้งที่บ้านและที่อื่นๆ และนั่นก็คือรายละเอียดความหมายแรงบันดาลใจต่างๆ ที่ใช้ในเสื้อตัวนี้ ที่สำคัญมันสวยมากๆ ใครอยากได้ไปจับจองกันได้เลย มีทั้งแบบ player คือแบบนักเตะใส่และแบบ replica เกรดแฟนบอลนั่นเอง เชื่อว่าน่าจะขายดีทีเดียวในช่วงนี้ ทิ้งท้ายไว้สักนิดนะครับ เชื่อหรือยังว่าพอไม่มีสีขาวเขียวมันดูมีโชคกว่าจริงๆ <laughs> วันนี้มาแค่นี้ก่อน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ